หนึ่งนาทีกับกปถ
ท่านั่งขับรถจะส่งผลต่อความสามารถในการควบคุมรถด้วย ท่าที่ปลอดภัยผู้ขับขี่ควรปรับระยะห่างเบาะรองนั่ง โดยรถเกียร์ธรรมดา นั่งในท่าที่เท้าเหยียบแป้นคลัตช์ได้จนสุดโดยไม่เขย่ง จากนั้นให้เลื่อนเบาะเข้ามาให้เข่างอเล็กน้อย ส่วนรถเกียร์อัตโนมัติ ให้เหยียบคันเร่งจนสุดโดยไม่ต้องเขย่ง แล้วเลื่อนเบาะเข้ามาเหมือนกับรถเกียร์ธรรมดา หลังพิงพนักเบาะให้มั่นคงเพื่อลดแรงกระแทกต่อกล้ามเนื้อหลัง ปรับระดับคอพวงมาลัยให้เห็นมาตรวัดและไฟเตือนบนหน้าปัด มือจับพวงมาลัยตรงส่วนบนสุด และงอแขนเล็กน้อย เพื่อช่วยให้มีระยะหมุนพวงมาลัยได้คล่องกว่าการเหยียดแขนตรง ซึ่งการหมุนพวงมาลัยต้องให้น้ำหนักเท่ากันทั้งมือขวาและซ้าย จะทำให้หมุนพวงมาลัยไม่กระตุก ส่วนการเหยียบเบรกหรือคลัตช์ให้ส้นเท้าลอยจากพื้นรถ ถ้าส้นเท้าแตะพื้นรถ แรงจะลงที่พื้นรถมากกว่าที่คันเบรก ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการเบรกรถครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม